สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมสุภาพบุรุษซอย1ครับและวันนี้เราอยู่กับเกม Goose Goose Duck กันนะครับผมซึ่งในเกมนะก็จะมีเพื่อนผมบ้างแล้วก็เป็นผู้เล่นในเกมกันนะครับผมเพื่อไม่เวลาเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อะไรวะบีโอครับ บีซีไม่เคยเป็นเลยนะ โอ้ย ทำไงวะตรงเนี้ย ยาก
ไอ้เหี้ยถูกเฉยขอโทษนะโลอะไรไม่รู้อ่ะ
ศพนี้ไม่ใช่แคนครับ
เจอศพที่ไหนครับ
เอาเป็นว่าผมปาดเองจบข่าวสคริปต์ครับ
อุ้ย
โอ้ยโคตรตึงโคตรตึง
เกิน
โคตรตึงโคตรตึง
สีไหนบอกผมปาดแคน
สีแดงบอกว่าเขาหิวข้าว
แต่คุณสีม่วงผมขอโทษนะผมเดามั่วแต่ผมถูกอ่ะ
เอ้า อะไรเนี่ย
ไอ้สัสถูกอีกแล้ว เฮียเอาวะ งั้นฟังผมนะคนที่15คือผม ไอ้เหี้ยแล้วคุณเลือกในอำเภอมาทุกคนรู้ลงแล้วก็เลยต้องปาดมั่ว
อำเภอเขาปาดถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยแน่นะ
แต่เนี่ยโล
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเนี่ยคุ้มแล้ว
อำเภอจริงหรือเปล่า
ได้เล่นคุ้มแล้วได้เล่นคุ้มแล้ว เล่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ผมมีมีดหนึ่งเล่ม ผมมีมีดอยู่เล่ม
นี่ถ้านายอำเภอบินก็แม่งไอ้นี่เกิน
ผมมีมีดหนึ่งเล่ม
รีบไปหาปาด
ผมมีมีดอยู่หนึ่งเล่มอะสีแดง
ไม่คุณสีส้มคุณสีส้มสีส้มครับ
อะไรครับ
ไม่แคน ไม่แคนนะ
โอเคโอเค ไปเลยไปล่อเลยไปล่อเลยไปล่อเลย คิวเป็นแคน คิวสีเครื่องเป็นแคน อะไรอะไรอ่ะยืนมีคนแอบ มีคนแอบข้างในด้วยเหรอ โอ้ย สีเขียวคนดีแล้วสีเขียวเปิดไฟ อันนี้ฟีดปะเนี่ย ไม่ได้ทำกินเลย
อ้าวเขาอยู่ด้วยกันกับคนอะไรอะคิวชอบขนมไม่ใช่หรอตอนแรกอะข้างบน
แป๊บนึงนะ
สวมรอยครับสวมนี้สวมรอยสวมรอยสวมนี้สวมรอยอ่ะ
ใส่ผ้าคลุมมาปาด แล้วผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฝั่งนั้นตอนแรกอะสีน้ำเงินอะสีน้ำเงินอะเดินไปแล้วก็ปาดผ้าคลุม แต่สีน้ำเงินอะเขาตายแล้วเก็ตปะ
สวมรอยปาดหรือเปล่า น่าจะใช่
ใช่สวมรอยสวมนี้สวมรอย100%
อะไรวะ
โอเคครับ
ผมอยู่ห้องเรียนนะ
สีส้มที่แปลกๆอะไม่รู้ไม่มั่นใจอะ
อะไรวะ สีผมรู้ว่าสี
ก็เห็นคุณเดินอยู่แถวๆนั้นไม่ใช่หรอ
สีอะไรวะ ไม่ผมอยู่ห้องเรียนแล้วผมไปทำเคสห้องเรียนแล้วครับ ผมไปเปิดไฟกับสีเขียวแล้วก็ผมเชื่อว่าสี คิวชอบขนมเป็นคนดีครับ
คุณสีแดงบอกว่าสีขาวปาดต่อหน้าเลย
สีแดงบอกสีแดงบอกสีขาว
โอเคงั้นเราจะไปยืนรอกดอันนี้ก็ได้ ใช่เราดูยืน
กดดิ่งกดดิ่งกดดิ่ง
ไม่ย้อน เอาสีขาวให้จบ ก็ได้
สีแดง
อย่าเพิ่งบดอย่าเพิ่งบดผมขอถามก่อนคุณสีขาวครับเซเลบตายยังครับ
บอกว่าสีไหนวะ
เซเลบตายหรือยังครับ เว็บไหนครับ เว็บไหนครับตายเว็บไหน
ตายแล้วตายแล้วไหน
จำไม่ได้โอเค จัดไป
จัดไป โอเคไป
มันใช้คำว่าจำไม่ได้ครับ
ไม่ขาวก็
ใช้คำว่าจำไม่ได้ไม่ได้
ตายกับไม่ตายมันนี้อยู่แล้วเนี่ยสุ่มได้อะจะเวทไหนเนี่ย ก็นั่นแหละ
เราจะไม่บอกว่าตาย
เป็ดลุมโหวตสีแดงดอก
ที่สีน้ำเงินจะตายอ่ะ
แอบทองทำไมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เย็น
ทำไมมีหลายคนอ่ะเอ้า มีคนเข้าหลายคนอ่ะ ทำไมมีคนเข้าหุ่นหลายคนอ่ะ เมื่อกี้มีคนเข้าหุ่น2คนนะครับสีเขียวกับสีอะไรไม่รู้เป็นผู้ชายอ่ะ สีเป็นผู้ชายหล่อๆหน่อยอ่ะ พูดหน่อยเด็กครับพูดหน่อยเด็กครับ
แสดงว่าเรา3คนไม่น่าใช่ละแล้วสีเขียวตายได้ไงอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้มีสีเขียวกับสีอะไรไม่รู้อยู่ ในตู้แล้วอยู่ดีก็ตาย
มันปาดในหุ่นได้ไหมมันปาดในหุ่นไม่น่าได้
ไม่ได้ดิเอสเปอร์เหรอ
ตอนนี้ไม่น่ามีแอคเตอร์นะครับ
มันมีคนเข้าหุ่น2คนนะแล้วมี1คนเป็นคนเลวซึ่งสีขาวเป็นสีเขียวตายไปแล้ว
เรา3คนอะคนดีละ เรา3คนคนดีละ
ผมเป็นนัก
คนไหนวะ
คิวกับดาร์กอะคนดีแล้ว
ใครอะเมื่อกี้ใครเข้าตู้ใครเป็นคนเข้าตู้อีก1คนอะ
นี่ไงก็สีนั่นไงไอ TXPNX อะเพราะว่าผมอยู่กับ3คน
ผมเป็นนักสืบ
เป็นนัก
เอาเหรอ
เป็น
แล้วเสือเข้าตู้
ได้ไงอะใครเข้าตู้อะ
อยู่หัวแม่ง
จบไหมเกมจบไหม
นักสืบอะไรเข้าตู้
แล้ว
นักสืบอะไรเข้าตู้ได้ไงบอกแล้วโอ้โหสีส้มว่าแล้ว
แล้วใครเข้าตู้กับใครอะ สีชมพูเหรอ
แต่สีส้มอ่ะแต่สีส้มอ่ะผมจะปาดอยู่แล้วนะแต่มันเหลืออยู่4วินะตอนนั้นอ่ะ
ลมสีน้ำตาลปาดได้เป็ดตัวเดียว
ไอ้เหี้ยแต่คือสีส้มอ่ะผมจะปาดแล้วเว้ยตอนนั้นผมเกิดอยู่กับเขาในอุโมงค์ไอ้เหี้ยสีส้มบอกยา
แยกครับแยกย้าย นี่ค่ะ
นี่เยอะมาก ผ่าสลัด ผ่าละโพก
ผม จีบ ถ้าพี่ไม่คายผมว่าผมเอาจริงผมเอาจริง เดินไป
ครับมีใครอยู่ไหมครับ
เดินไปห้องเรียนครับเดินไปห้องเรียน เอาเพื่อนมาให้ผม ไปครับไป
ใครเอาใคร
มาคนนึงครับ
โอ้กูตายฮัลโหล ฆ่ากูทำไมเนี่ย โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะฮะผมแล้วก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดเรากดแชร์ด้วยนะครับผมพอดีขายของไม่ค่อยเป็นนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่ เมื่อเกิดต้องการครับ